กราบนมัสการพระครูสถิตปุญญาภินันท์ เจ้าวาดวัดดอยแก้วเจ้าคณะตำบลหนองควายเขต1คณะสงฆ์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง เรียนคุณบุญยสิทธิ์ การหงษ์ผู้อำนวยการภาคบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมในคืนสุดท้าย โดยได้รับน้ำใจไมตรีจิตอย่างยิ่งจากท่านประธานในพิธีในวันนี้ พร้อมทั้งคณะเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาเชียงใหม่ ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพการบำเพ็ญกุศลครับ บัดนี้สงฆ์จตุรวรรคพร้อมอย่างอาจสงฆ์แล้ว กระผมขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเป็นลำดับสืบไปครับ นามประพัฒน์มาตรฐานวิชาการเด่น ระเบียบเน้นวินัยเนียบยากเปรียบได้ เรียบร้อยดีมีแบบแผนแก่นฝึกใจ ท่านสอนไว้เป็นเบื้องต้นทุกคนมา ประพัฒน์นั้นแปลว่าเจริญทั่ว ดังดอกบัวเหนือน้ำนำศึกษา เรียนให้รู้ดูให้จำงามจัญญา ให้วัฒนาไม่ลดละประพัฒน์จริง ขอบูชารูปร่างและรอยสอน ยกขึ้นเป็นเอกอมรเหนือสรรสิ่ง ดังดอกไม้ขาวม่วงโชติช่วงยิ่ง ท่านคือมิ่งปูชนียาอาจารย์ชน กุศลนำพระธรรมส่งสงเสริม บุญทานเติมเพิ่มพูนทุกแห่งหน บูชาแด่อาจารย์ประพัฒน์ยอดบุรพชน ขอบันดลบันดาลสู่สวรรค์เทิน ลำดับนี้ ขอเรียนเชิญ คุณนันทชิตรัตติวณิชจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมเบื้องหน้าตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ